เดี๋ยวค่อยแชร์
ยังบวชอยู่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยลงแม่
ก็3 เดือนกว่าเนาะ
อันนี้3 เดือนใช่ไหม โอเคเอา
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะโอเค
มองกลางนะครับพี่ครับ
ยังไม่จ่าย
ค่ะ
พี่ย่าพูดดัง
โอเค
ค่ะพี่ย่าค่ะถามถึงพี่เป๊กอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้บวชอีกครั้ง
ครับเป๊ก
ครับเป๊กตอนนี้
พระเป๊ก
ใช่ค่ะพระเป๊กก็คือบวชถึงพฤศจิกาค่ะกลางพฤศจิกา
เป็กครับเป็ก
3 เดือนเหรอคะ
ประมาณ3เดือนค่ะ
ก็คือช่วงเข้าพรรษา
พรรษาพอดีใช่ไหมพี่ย่า
ค่ะใช่
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่พระ
จริงๆอันนี้มีเหตุอะไรยังไงไหมคะแบบ
คือจริงๆแล้ว พระเป๊กตั้งใจที่จะบวชตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วเหมือนแบบติดนู่นติดนี่ไม่ได้บวชสักที
ค่ะ
แล้วก็บวกกับพอมาถึงปีนี้เนี่ยดวงไม่ดีด้วยก็เหมือนมีคนทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยในเมื่อจะบวชอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจบวชเลย
ก็คือมีความทักแรงถึงเรื่องชีวิตอะไรอย่างนี้หรอ
แต่
ใช่ค่ะ
อืม
มันพักแรงประมาณไหนครับพี่
ก็ทักแรง
ดวงถึง
ดวงถึงฆาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเคยมีทักแบบนี้ทีนึงตอนอายุ39
อืม
ก็บวชเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วตัวเขาตอนที่แบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลอะไรยังไงไหมคะ
ก็ ไม่ได้กังวลอะไรมากมายนะคะแต่ว่าแค่รู้สึกว่า มันอยากจะบวชอยู่แล้วแล้วบวกกับดวงไม่ดีก็ก็คงถึงเวลาที่จะต้องบวชเพราะว่าพูดไว้แล้วก็ยังไม่ได้บวชสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพระเป๊กก็บวชหลายรอบแล้วค่ะ
อืม
อืม
น่าจะ5 6 7รอบประมาณเนี้ยค่ะบวชบ่อยแล้วก็เหมือน เขาตั้งใจเหมือน3ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่บวชบ่อยมันไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับไม่
ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเนาะก็อยู่วัดแล้วก็ปฏิบัติธรรม ทำวัดแล้วก็ฉันเช้ามื้อเดียว7 โมงเช้าแล้วก็ฉันมังด้วยค่ะ
อย่างก่อนหน้าที่จะ
หลายคนก็ตกใจว่าแบบบวชกลางพรรษาเลยอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบอุ๊ยมันรุนแรงขนาดนั้นที่จะต้องบวชตอนนี้เลยเหรอ
ก็คือจริงๆเขาเหมือนแบบ plan ไว้แล้วค่ะว่าจะบวชเดือนนี้เดือนนี้อะไรเงี้ยมีฤกษ์บวชอยู่
อย่างก่อนหน้าที่จะบวชอะพี่ย่าคือมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่ทำให้พระเป๊กได้เจอไหม
มาส่งสัญญาณก่อนไหมอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีนะคะก็ไม่มี
อืม
ก็คือตัดสินใจเลยตอนนั้น
ใช่ก็คือเหมือน plan มานานแล้วค่ะหลายเดือนไปอยู่อเมริกาก่อนก็หลายเดือนแล้วกลับมาก็บวชอะไร
ค่ะ
อันนี้คืออยู่ที่เชียงใหม่ตลอด
อย่างเงี้ยค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
ที่พี่ธัญญ่าเองขึ้นไปทำบุญบ่อย
ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานก็พาลูกไปค่ะก็ไป เหมือนเป็นวันพระใหญ่ด้วยอะค่ะก็ได้ไปทำบุญกัน
ค่ะพระท่านดูสงบขึ้นหรือยังไงขึ้นไหมคะ
ก็ตอนนี้ผอมเลยค่ะเพราะว่าฉันมื้อเดียวแล้วก็ฉันมังด้วยค่ะ
อืม
มีโอกาสก็จะขึ้นไปทำบุญเยอะ
ใช่ก็ต้องพาลูกขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืมเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวพระมากกว่าแบบการสงบเสงี่ยมไหมครับพี่
ก็ ก็พออยู่ในผ้าเหลืองอะเนาะมันก็ดูมีความสงบแล้วก็เวลาเรียกเราก็จะต้อง หลวงพี่เนาะแล้วก็หลวงพี่บางทีก็แทนตัวผิดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
ไม่ชินใช่ไหมคะ
ยังไม่ชิน เรียกหลวงพี่ยังไม่ชิน
ใช่ค่ะใช่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะก็เป็นภาพที่ ดูแล้วดูสงบดูดีอะแล้วหลวงพี่ก็ตอนนี้ก็ผอมเลยค่ะเพราะว่าฉันมื้อเดียว
อืม อืมลูกๆว่าไงบ้างครับพี่ธัญญ่า
ลูกเหรอคะลูกก็คือก็ไปเยี่ยมแล้วก็ไปทำบุญก็ตื่นเช้ากันไป
อา อืม
ถวายอาหารเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะก็เหมือนเราได้พาลูกไปทำบุญ กับหลวงพี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่ย่าค่ะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตถามครับ
ค่ะ
พี่ย่าเข้าไปคอมเมนต์ในแบบไอจีพี่เต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็
ค่ะ
อืม
แบบว่ามีคำว่าสู้ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบอันนั้นคือตั้งใจให้กำลังใจพี่เต้ตัวพิ้งกี้ด้วยหรือ
อะฮะ ก็จริงๆมันก็ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะนะคะแล้วก็คือเราก็ follow พี่เต้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็มีเคยได้ร่วมงานกัน แล้วก็เห็นพี่เต้เขาเขียน ข้อความแล้ววันเกิดด้วยอะค่ะ
ค่ะ
เราก็รู้ว่าแบบ เนาะด้วยสถานการณ์มันคนใกล้ชิดถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะก็ เราก็พร้อมให้กำลังใจแหละ
อืม
ค่ะ
จริงมีแบบว่าได้ติดพอติดตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแบบตัวที่เกิดขึ้นกับแบบ
ค่ะเหมือนเราก็เห็นตามฟีดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เนาะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อืมตัวพี่ธัญญ่าเองได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เต้ไหมครับ
ไม่ค่ะก็มีแค่ในคอมเมนต์ล่ะค่ะ
อืม อืม
หลายคนก็แบบว่าอาจจะแบบไม่คิดว่าอาจจะมีภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบอาจจะเคยมีเรื่องในอดีตกันมาอะไร
เออจะมีโมเมนต์
ค่ะก็จริงๆเรามันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วอะค่ะแล้วก็เราก็ได้ร่วมงานกันแล้วด้วยเหมือนได้มีการขอโทษอะไรกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะมันผ่านมาเป็น10กว่าปีแล้วอะค่ะ
อืม
เนาะพอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ เนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่รู้สิมัน ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อืมอย่างแฟนๆค่อนข้างชื่นชมในตัวพี่ธัญญ่าเองด้วยในเรื่องในครั้งนี้อย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะก็อย่างที่บอกมันเรื่องมันนานแล้วอะค่ะ
อืม
แต่ว่าความถูกผิดก็คือแล้วแต่
ใช่ค่ะใช่
อืมทางตัวพี่ย่าเองก็รู้เท่าตามข่าวตามฟีดต่างๆที่ออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะคือเราก็ไม่ได้รู้อะไร
อืม
แบบ อะไรลึกๆอะค่ะแล้วก็ข่าวมันออกยังไงเราก็อ่านไปตามข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีการคุยหลังไมค์
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม ณวันนี้พี่ย่าอยากจะให้กำลังใจอะไรกับทางคุณพี่
จริงๆ คือ เนาะคือใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่า เหมือนแบบบางคนก็อาจจะมีความผิดจริงบางคนไปอยู่โดยที่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองผิด
อืม
บางคน ทำไปโดยที่ไม่ได้รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายแต่ว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรา มันก็เป็นภาพที่หดหู่ใจอะค่ะเพราะว่าก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วแหละ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนเลยทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วยและคนที่อยู่ข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
โอเคเนาะขอบคุณพี่ย่ามากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ insert นิดนึง
ค่ะ